ดึงออกเลย
มันขึ้นมา เอามาดูหน่อยเปิดดิเปิดดิ
อ่า อ่า
หมุนมาทางข้างหลัง
หันไปทางหน้าหรือหลัง
หลัง อีก อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีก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  พอเออตรงนั้นแหละ
พอแล้วนี่
เออเท่านี้แหละอ่ะ
อ่ะ เอา
ติดตั้งกับขาตั้งคู่
อืม พร้อมขาเบรกใหม่สายเบรกใหม่นะครับ อ่าต่อไปก็ ที่ขาดไม่ได้นะครับสปริงนะครับผม เดี๋ยวเอายกเลย
หนึ่งสองสามตั้ง
หนึ่งสองสาม
อ่า
อืม
สวยงามครับสวยงาม
เป็นชุดนะครับวันนี้ จัดชุดใหญ่เลย หลังจากถอดออกมานานแล้วก็ขับลำบากเหลือเกิน ก็เลยต้องกลับมาให้มันสะดวก เหมือนเช่นเคยนะครับ
เยอะไฟฟ้าไฟฟ้า
น้ำมันเครื่องคันนี้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Honda นะครับ เป็นน้ำมันเบอร์สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผม อ้าวโลของบันไซนะครับ เบี้ยวเจ้าของเลยบอกว่าเอาเป็นฟาคอนแล้วกัน ตัดเถอะฟ้าเจ้าเขาว่าอย่างนั้นแล้ว อ่านะครับส่วนดุมนะครับที่ไม่ได้ใช้เบรกมานานนะครับสนิมแทนที่เลยนะครับผม หมด อ่าคันนี้นะครับเจ้าตัวเลือกตัวนี้นะครับ โอ้สวยงามนะครับนี่ เจ้าตัวเลือกตัวนี้ฟาคอน อันนี้เขาเรียกสีอะไรเนาะบุญหอเนี่ย
สีเงิน
อืมเป็นสีเงินนะครับ อืม
อ๋อมันจะเป็นรถเดิม เก็บซิ่ง
นู่นนายสะท้อนแสงทำไมไม่เห็น นู่นสะท้อนแสง ใส่ได้แล้วนะอาทิตย์โลก
อ่าสีลวดก็เป็นโอซากิทั้ง ทั้งหน้าและหลังนะครับอืม อ่าแล้วคันนี้นะครับล้อหลังก็
ไป
ถูกติดตั้งเรียบร้อยนะครับ โดย
ไป ตั้งโซ่ด้วยยูฟ่าตั้งโซ่
ยูฟ่า
ว่านั่นเอง
อาทีมงานประโคนชัยสายลั่นนะครับ ทีมงานประโคนชัยสายลั่น อาจารย์พงษ์ไอ้หนุ่ม ลั่นทุ่ง เจอทักสร้างมิตรภาพบนท้องถนนสวยงามนะครับ อ่ะบนหอครับ
เบื่อเลยความสูงความอ้วนความใหญ่ใช้ไม่เป็นนะอยู่ป้าอยู่นี่น่ะค่ะ
อ้าวแล้วแล้วก็เสร็จนะครับสำหรับโล วันนี้ใส่อะไรครับบุญหอ
สีเงิน
ใส่โลสีเงินนะครับมีทีนะครับสีเงิน เจ้าของเลือกใช้ก็สวยเหมือนกันนะครับ อืม อ่ะทดสอบได้ครับบุญหอ ท่อมันก็รั่วเนาะอ่ะ ลองได้เลยลองวงล้ออะไรดูว่าพอดีไหม เลย